ว่าจริงๆมันทำอะไรได้อีกเยอะแยะมากมาย ในการที่จะเอามาใช้กับงานของเรา หรืองานในเคสต่างๆ มากกว่าเรื่องภาพก็ได้ครับวิดีโอเสียงภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวได้หมดนะหรือยิ่งกว่านี้ตอนนี้ผมใช้เขียนโค้ดได้ด้วยนะฮะ
เขียนโค้ดด้วย
ใช่ใช้ AI ในการช่วยเขียนโค้ดทำตัวซอฟต์แวร์ทำสคริปต์เพื่อที่จะมาช่วย workflow ในเกี่ยวกับงานภาพก็ได้ นะอันนี้จริงๆมี use case ที่จะแชร์ได้อีกเพียบเลยก็ ยินดีมากที่ถูกเชิญมาที่งานนี้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขออนุญาตเป็นทางคุณเซียค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ทั้งในส่วนของงานแถลงข่าวค่ะรวมถึงงาน 6-9 มีนาปีหน้าด้วย
ค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้แล้วก็ได้มาแชร์ด้านของเราแล้วก็อยากไปเรียนรู้เพิ่มเติมในงานด้วยค่ะ
นี่เรียกได้ว่าวันนี้คุณเซียนะคะลดความตื่นเต้นลงไปเยอะแล้ววันนี้คุณเซียค่อนข้าง smooth อยู่นะโอเคค่ะขออนุญาตเป็นทางพี่หาวค่ะ
โอเคครับก็ คือจริงๆรองานแบบนี้มาจัดที่บ้านเรานานมากแล้วนะครับเพราะว่าพี่หาวก็ชอบไปงาน เขาก็ อยากเป็น มนุษย์ เผ่าพันธุ์สุดท้ายที่ได้ไปงาน Photokina นะ จัดครั้งสุดท้าย Photokina แล้วเขาก็เลิกจัดเลยพอเราไปว่ามันไม่จัดอีกแล้ว ก็เลิกเลยแล้วก็ชอบไปงาน CP พัท ก็คือ
ค่ะ
งานพวกนี้มันดีตรงที่ว่า มันมีอะไรที่ ให้เราเห็นก่อน เราจะ forecast ได้ว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นใน ปี2ปีถัดไป พอเราได้เห็นอุปกรณ์ได้เห็น นวัตกรรมอะไรเงี้ยเราก็จะ forecast ได้ จะพยากรณ์ได้ว่าเอ้ยคอนเทนต์ที่ครั้งต่อไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะครับแล้วมันก็ไม่ใช่พี่หาคนเดียวที่มองเห็นใครที่ได้ไปงาน Photokina หรือ CP Plus หรืออะไรต่างๆนานา เขาจะมองข้ามช็อตได้ เขาจะมองข้ามช็อตได้ว่า เขาจะต้องทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิต distributor ผู้ประกอบการหรือตอนนี้ที่อย่างที่บอกว่าเป็น hobby ที่เป็น solo creator อะไรพวกนี้หรือ
ค่ะ
marketing ฝ่ายการตลาดมันจะมองเห็นหมดเลยนะถ้ามีงานแบบนี้ อันนี้ก็คือรอคอยเลยว่าเฮ้ยถ้าผู้ประกอบการมาออกบูธกันแน่นหนาฝาเนี่ย เราแค่ไปเดินวันสองวันเนี่ย นั่นคือ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าขุมทรัพย์
ขุมทรัพย์เลยเหรอ
ใช่ใช่มันเป็นแบบนี้ถ้าใครไปงาน Photokina อะไรพวกนี้ก็จะทราบดีเขาถึงได้มีงานแบบพวกเนี้ยแล้วทุกคนอยากจะไปร่วมอยากจะไปร่วมอยากไปร่วมจะคิดดูข้ามโลกกันไปดู
ใช่เพราะว่าหลายท่าน
ที่เนเธอร์แลนด์ไปดู
ยอมบินไปดูงานเหล่านี้เลย
ใช่ไปดูที่เวกัสไปดูที่อะไรทุกคนแบบรอคอยแต่อันนี้มันมาอยู่ที่ไบเทค
ใช่ทุกคนเข้าถึงได้จริง
บ้านพี่หาวเรียบด่วนพี่หาวไม่ต้อง ไปไหนไกลก็นั่งรถไฟฟ้ามาก็ได้แป๊บเดียวก็ถึงแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าคืออยากให้ทุกคน ทุกคนได้เห็นนะ แล้วก็ทีมงานเขาก็ พร้อมพร้อมมาก
เรียกได้ว่ามากันครบ ต้องบอกก่อนเลยว่าในสมัยก่อนนะคะที่ยังไม่มีงานนี้เนี่ยยังไม่มีการจัด IMI Show เนี่ย ก็ต้องเป็นคนที่มีทรัพยากรทั้งในเรื่องของเงินเวลาในระดับหนึ่งในการที่จะไปดูงาน
ใช่ครับ
ในต่างประเทศ แล้วก็ต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินเสียเวลา เดินทางไปมีปัญหาเรื่อง language barrier อีก ในการคุยกับผู้ประกอบการหรืออะไรก็แล้วแต่ ในเรื่องของ supplier เองแล้วก็ end user ซึ่งการจัดงานในปี 2025 นี้ เราก็จะแก้ปัญหาด้วยการเอา distributor มานั่งคุยกับ end user เลย ให้เห็นเลยว่า end user มีปัญหายังไงก็จะได้แก้ปัญหาร่วมกันให้เขาเห็นว่าเราต้องการอะไรเนาะ
ใช่แล้วก็อีกนิดนึงนะครับอย่างพวก product demo เนี่ย เขาจะเอามาให้ดู
เราก็จะได้เห็นของที่เป็นของจริง
ใช่ ใช่อย่างพวกสมัยก่อนเนี่ยเราไปเนี่ยเราเห็นเลยบางทีเขาวางในตู้วางอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาเราขอก็หยิบของมาดูดูได้ด้วยแล้วก็ พูดคุยติชมอะไรได้ตรงนั้นเลย มันดีตรงเนี้ยก็คือ เออที่บอกว่าเราใกล้ชิดผู้ผลิต
Feedback ได้ไปถึงผู้ผลิตโดยตรง
ใช่ครับตรงเนี้ยคืออยากให้ทุกคนมาคือ อยากให้ได้ประสบการณ์ที่เราเคยได้แต่ตอนนี้มันมาอยู่ใกล้
มันมาอยู่ใกล้เราแล้ว
มันมาอยู่
มันมาอยู่ที่นี่แล้วค่ะ 6-9 มีนานะคะ ปีหน้าค่ะ ที่ไบเทคฮอลล์100 ถึง 101 นั่นเอง อยากให้ทุกท่านค่ะมาร่วมงานกันรวมถึงโปรโมทให้เราด้วยนะคะ กับงาน IMI Show 2025 ค่ะ สุดท้ายแล้วอยากให้ทุกท่านค่ะ พูดเชิญชวนคนมาร่วมงานค่ะ ขอ 3 คำให้งาน IMI Show 2025 ค่ะ เริ่มจากทางพี่หาวก่อนเลย
ก็ มาเถอะครับ
มาเถอะครับ มาเถอะครับค่ะ
พลาดไม่ได้ค่ะ
พลาดไม่ได้ค่ะ คุณเซียนะคะ พลาดไม่ได้ คุณภูมิค่ะ
ซื้อกล้องใหม่
ซื้อกล้องใหม่คือแปลว่าโดนแน่ ไม่มีทางพลาดเลย
มา มามาครับ
คือจริงๆจะพูดว่ามาครับ แต่ว่ากลัวไม่ครบสามเหมือนเพื่อนนะคะ ก็เลยเป็นมามาครับ
อ่า ไปเรียนรู้แล้วกันครับ
ไปเรียนรู้ค่ะ โอเค ขอเสียงปรบมือให้กับซูเปอร์ KOL ทั้ง 5 ท่านค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะคะ ทั้ง 5 ท่านเลยนะคะ ขอยืนตรงกลางนะคะ คนที่อยู่